มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แก้วมากินนะลูกมาโอ้กินกินนะลูกกินนะ จะได้มีน้ำนมให้ลูกเนาะนี่ เดี๋ยว ลูกที่เหลือของเองอีก3ตัวนี่ มาเร็วเจ้าบล็อกน้อยมายังเหลืออีก3นะคะ แก้ว ในลูก นมยังยานอยู่เลยไปกินข้าวไปกินข้าวนี่เอากินข้าวเร็ว กินเร็วกินเร็ว อยู่ริมถนนแบบนี้มันก็เสี่ยงอะนะคะ มาเร็ว กินแล้วแก้วกินเร็วลูกกินเร็ว ทำไมล่ะ เอามากินเร็วมากินไม่ต้องกลัวมาเร็ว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  นี่คือพี่น้องที่เหลือของเจ้าเจ็ดกุมารนะคะ เอากินแล้วแก้ว อันนี้ทรงหมาบ้าน แต่อันนู้นทรงแบบลูกผสม เป็นไงแก้วหืม <laughs> ทำไมไม่ถูกใจเหรอฮะฮะลูก มาเร็วมาเร็ว มากินแล้วไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมา เขาจะอาศัยอยู่ใต้นี้นะคะ ใต้แท่งคอนกรีตอะค่ะ